สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานสูงเนินครับ อันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วครับ แล้ว2 โมงเช้าพอดี เมื่อแลง เจอกัน บ้านเขวา ตำบลเหล่า อำเภอโกสุมพิสัยครับ จังหวัดมหาสารคาม โอ้โดนๆเล่นบ้านเจ้าของเทียครับพี่น้อง เป็นจังใด230 กิโล พอดีครับ ตาม GPS แต่กะทางอีเล่นยากง่ายจังใดยังบ่รู้ครับ แต่ช่วงมิตรภาพไปบอระบือนี่ก็น่าที่ บ่น่ายากปานใด เอาเร็ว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 
ผมก็ไปอาบน้ำแล้วประกันนะ
เนี่ยเอาคือรถคนละคัน
เห็นบ่
ผมไม่สบาย
โอ้คนป่วยนะมึงก็ได้
โอ้เขาอีได้เลือกตากแล้วมัน
โอ้ยขี่ตากมันได้เลยคุณ
ได้หาเอาเขาไปตากแล้ววันนี้ ไม่ได้กลับบ้าน ตากว้างไก่นะไหม
บักบ่มักได้เตียบักมักเสีย เก็บมาแม่บักมักเสีย เออเออเออมักไงตาไฟรถแตกมึง
เอาไปโพด
เต็มหนังอัญญาเต็มหนังอึกอัญญาเลย
ขาย่างดีเลย
เร็ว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 บางรายละเอียดเร็ว230กับพอได้แจวอยู่เด้เนี่ย ขี่หรือเนี่ย มีบ่ายสองแล้วบ่ายโมงบ่ายสองแล้วนี่ ไอ้โมง
ผมหอดเพียง เจ้าไปอยู่
ผู้ใดฮอดยัง
ต่างกันขับรถอ่ะ
<laughs> เอาบ่เอาบ่ถ้าฮอดก่อนเอาบ่มือเลย
มาคนละคนกระป๋องมา
อันเก่ามึงยังไม่จ่ายอันเก่ามึงยังไม่จ่ายกูเลยเดี๋ยว
กูพวกกูมั่วป้อง อันเก้าเจ้า อันเหล็กดาดขามึงฟองขามึงนะมึงดาดขาเดียวมึงยังอันเสียเบียร์เจ้ากระป๋องนึงอ่ะ
บ่บ่ บ่บ่บ่เอออีกกระป๋องนึง
มันโมฆะกันเด้อ
บ่บ่บ่ เพราะฉะนั้นมึงต้องถือดาดคืนอีกสองขามันนะมึงหวานนี่มึงกางเกงขายาวเถอะเดี๋ยวมึงกางเกงขาสั้นแล้วมึงโดนแล้วมึง
โอ้เจ้าไม่ได้กินดอกมึงใส่กางเกงขายาวแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
ย่ำไม่ย่ำแต่ละเรียนปีสิ
แต่ละเรียนเลยนี่
นี่คือเว้ย <laughs> ผู้ใด ว่าที่ซื้อน้ำมันเคียงบัดใดบ่ได้ซื้อจักเที่ยววะ บ่ถือกดอก
มึงควยเต็มข้อกแล้วล่ะมึงอ่ะเดี๋ยวนี้ ควยเต็มข้อกแล้ว
มาทำมาทำ
ควายกลับบ้านเต็มเลยจ้ะ
อ้าวเขาจอยตัวนี้ ยาจังไหนกาแฟหรือกาแฟ
สองไปเลย
จับก็ได้ผู้คนขา
<laughs> เอ้ยบอกบักทุน บักทุนแหงสนิทเลยบอกว่าไปเบิ้งว่า น้ำมันดิ ไม่ดู แหงสนิทเลยทั้งบนทั้งล่างเลย ล่างน่ะขาดนิดเดียว แต่บนน่ะแห้ง สนิทเลย นั่งเฝ้าเบิดเมื่อ เออมันก็ต้องเบิ้งทุกมือนะรถมีปัญหาอยู่เนาะ บอกบ้างแต่บักฮาเนี่ย จระเข้ฟาดหางเนี่ย อ๋อ
มึงเรียกไปตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอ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 
เออ ใช้เวทมาใจ
เฮ้ย เฮ้ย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 
เร็ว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 
พ่อที่ไหน ว้าว กูได้เอาศาสตราไปมาวันน่ะ
ลัก โจรปล้นโจรเดีย
ศาสเสียไปมากลับไปอยู่มองเก้าซ้ำมันนั่น
เนี่ย เมาแล้วจำมองบ่ได้ซื้อดอก ปีนขึ้นไปสั้นสารว่ามึงขึ้นปีนบ่ฮอดสั้นซีเนาะ หาศาสตร์บ่เห็นนั่นแหละ
ว่าไปหาปลากลับมาวันมาเบิ้งตาเจ้าของเสีย
เอากระติกขึ้นกระติกขึ้นไปไปเร็ว เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับเดินทางก่อนไปเนี่ย ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ